อ่านี่ก็จะเริ่มเทข้าวลงไปก่อนนะครับ เป็นทดสอบเครื่องสีข้าว จี บี เอส สามห้าศูนย์ บี เอ็กซ์ เทข้าวลงไปก่อนครับ ตักข้าวลงไปก่อน นี่ตักข้าวลงไป ตักให้เต็มถาดก่อนนะ ตัวนี้รุ่นตะแกรงโยกนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ ก็เป็นรุ่นลูกยาง สามคูณหก นิ้วนะครับผม แล้วทดสอบข้าวนี่นี่ข้าวของเก่าเมื่อกี้สีไปแล้วตัวหนึ่ง ก็มีเลือกหลายตัวนะครับ นี่ทดสอบให้ดูนะครับ เครื่องสีข้าว ก็จะเป็นข้าวหอกขสี่สามนะครับ นี่ข้าว เดี๋ยวจะสีแค่ประมาณหนึ่งถัง เราจะสีแล้วก็ทดสอบแล้วขึ้นไปกระเทาะเก็บไว้ที่ถังข้างบนก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นท่อปล่อยแกบ ตัวนี้กำลังผลิตก็อยู่ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ กิโลต่อชั่วโมง เข้าเข้าเปลือกได้นะครับ กินแอมตอนนี้กินกินไฟแอมอยู่ที่ประมาณหกแอมนะฮะ ห้าแอมหกแอมนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับลูกยางนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราปรับลูกยางเราเดี๋ยวเอาข้าวขึ้นไปบนถังนี้เราปิดก่อน อ่า ปล่อยข้าว เดี๋ยวเราปล่อยข้าว นี่ปรับลูกยางนี่ปรับชิดนะครับ ปรับให้แอมขึ้นประมาณสัก เห็นไหม ให้แอมขึ้นมาสักเจ็ด หกเจ็ดนะครับ จากนั้นก็ปล่อยข้าวด้วยตัวนี้ ปล่อยช้าๆนะครับ ปล่อยเพื่อให้แอมมาขึ้นอยู่ประมาณสัก แปดนะครับ เจ็ดแปดเก้าประมาณนี้ครับ ข้าวที่ออกมามันก็จะดูสวยนะครับ เดี๋ยวเราใช้ข้าวเก็บไปบนนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราเปิดมาดูดูก่อน น่าจะไม่ออกจะปิดก่อน เดี๋ยวสีลงไปให้หมดก่อนครับ เราใช้อยู่ที่เบอร์สาม แอมอยู่ที่เจ็ด เจ็ดถึงแปดแอมนะครับผม นะเท เดี๋ยวจะใช้เราสีแค่ประมาณสองถังนี้นะครับ ประมาณยี่สิบโล ช่องปล่อยแกบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังนะให้ข้าวมันอยู่ปริมาณเท่าไหร่ นี่คือช่องดูข้าวนะครับ สามารถดูข้าวได้ว่าข้าวสีสวยไหม ข้าวกระทบเปลือกประมาณนี้นะครับ ผมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วประมาณนี้นะครับ เราก็จะสีให้เต็มตรงนี้ก่อนครับ ให้อยู่ในขีด ให้อยู่ในเกประมาณเกนี้ก่อนเราจะปล่อยออกลงตะแกรงทีเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เทนะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มการลงอีกหน่อยนึง ให้ลงเร็วขึ้นนะครับ แอมก็จะแตกขึ้นไปเห็นไหม แอมก็จะขึ้นไปประมาณแปดเก้าไม่เกินสิบนะครับ ตอนนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม ตัวนี้สีขาวกอสี่สามนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเกขึ้นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิด ลองดูนะครับปล่อยปล่อยโยก เราจะปล่อยข้าวลงมาบนตะแกรงนะครับ ข้าวจะลงมาบนตะแกรงแล้วนะครับ ข้าวจะเอียงลงมานะครับจะแยกข้าวกล้องใช่ไหมข้าวกล้องอยู่ขวานะครับข้าวเปลือกอยู่เอ้ยข้าวเปลือกอยู่ขวาใช่ไหมครับ นะข้าวเปลือกอยู่ขวาข้าวกล้องจะอยู่ซ้ายไหมครับ ตอนนี้ช่วงนี้เราก็ต้องปรับตะแกรงให้มันเอียงหน่อยนะครับเอียงไปทางขวานิดนึงนะโดยการหมุนตัวนี้นะ หมุนตัวนี้ไปทางขวานิดนึงนะครับ เพราะข้าวมัน ข้าวเราออกไปทางซ้ายเยอะเกินไปนะครับ นี่ครับ พอเริ่มแยกได้ไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกแยกเข้าเข้าเข้าเปิดนะครับ ตอนนี้เราน่าจะเอียงน้อยไปหน่อยนะครับเราปรับลงมาหน่อยตอนนี้เราอยู่กลางๆไหมครับอยู่กลางๆแล้ว ข้าวเริ่มแยกได้ครับเรารอให้ข้าวอยู่ประมาณตรงจุดนี้นะครับ เราถึงจะพอนะครับ ได้ไหมครับพอเริ่มแยกได้ไหมครับ แนะนำนะครับว่าให้ข้าวเปลือกน้อยๆนะครับและให้แตะตอนขีดแดงพอนะครับ พอขีดแดงเสร็จเราก็จะโยกปล่อยออกจากเบอร์ตรงนี้นะครับเบอร์หนึ่งนะครับเราก็โยนเบอร์สอง พอโยนเบอร์สองปุ๊บข้าวที่ออกมาก็จะออกมาแล้วนะครับตรงนี้ นะครับปริมาณการออกก็ไหลก็ออกมาแล้ว นะครับ แสงมันสว่างเกินไปมั้งเนี่ย ครับข้าวจะแยกได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้าวกล้องร้อยเปอร์เซ็นต์สี่รอบเดียวเกลี้ยงเลยครับแต่เราจะขอปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการไล่ข้าวเปลือกให้หมด นะครับไล่ข้าวเปลือกให้หมดตรงนี้ เพราะว่าข้าวเราสีแค่นี้ครับสีประมาณสิบโล รอตอนนี้ตะแกรงก็ยังไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับผมยัง ยังมีความฝืดอยู่บ้างเพราะว่ามันยังเพิ่งทดสอบการใช้งาน ลมนะครับตัวนี้เป็นลมลมแกบนะครับนี่คือลมแกบเราปรับให้แรงไว้นะครับลมแกบนะครับนี่ลมเข้ารี่เราปรับอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับข้าวกล้องย้อนเอ่อข้าวเปลือกย้อนกลับไปกระเทาะซ้ำใหม่นะครับ เราให้อยู่น้อยๆไหมครับเพื่อต้องการให้อัตราการวนรอบสองรอบสองเนี่ยน้อยหน่อย ถ้าเราต้องการปรับไม้รับเยอะๆเราก็หมุนตรงนี้นะครับผมหมุนตรงนี้แล้วขยับไปทางขวาทางซ้ายมือ นะครับทางซ้ายมือมันก็จะ ไล่ข้าวเปลือกเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่โดยปกติผมแนะนำว่าอยู่ประมาณ น้อยๆจะดีกว่านะครับเพื่อต้องการให้ข้าวสึกหรอน้อยนะครับ ข้าวสึกหล่อน้อยนะครับผมลูกยางก็ ลูกยางครับผมที่ลูกยาง ลูกยางจะเป็นลูกยางสองลูกนะครับลูกยางสามจุดหกนิ้ว แค่นี้ก็ไล่เกลี้ยงแล้วนะครับ เครื่องอ่าตัวนี้นะครับค่อนข้างแรง พอไล่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะยกออกเลยครับตอนนี้ นี่ครับความเร็วที่ออกนะครับ นี่ความเร็วที่ออกนะครับ สีได้นิ่งๆครับสียาวๆจะยิ่งดียิ่งสวยนะครับ ยิ่งสียาวๆจะยิ่งสวยนะครับผมนี่ แยกเข้ากล้องเขาเปิดได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมรอบเดียวเกลี้ยงเลยนะครับพร้อมแปลงไฟพร้อมใช้งานนะครับผมตามมาตรฐานร้านนักบินอวกาศนะครับผมโดยช่างเบิร์ดนะครับ นี่ครับอันนี้คือผมให้วิ่งเต็มกำลังแล้วนะฮะ ดูโทษทีดูข้าว ข้าวเต็มเมล็ดนะครับนี่ขนาดข้าวความชื้นสิบเอ็ดองศานะเป็นข้าวปลูกนะครับอันนี้เป็นข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูกแล้วสามารถเริ่มเพิ่มปริมาณการดึงข้าวออกได้เร็วขึ้นโดยการสไลด์ตรงนี้นะครับไปอยู่ตรงจุดทางขวามือเยอะๆขึ้นนะครับเยอะขึ้นนะเยอะขึ้นนะครับพอเยอะขึ้นเสร็จปุ๊บข้าวที่ออกมาตรงนี้นะครับ จะมีปริมาณมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นไหมครับ มากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็ดูแค่ว่าอย่ามีแกบปนข้าวเปลือกปนแค่นี้ครับ เพราะว่าข้าวในตะแกรงเกลี้ยงแล้วยังไงก็เกลี้ยงครับ นะพอเราข้าวหมดแล้วนะครับพอข้าวหมดแล้วก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยครับคลายลูกยางออกนิดนึงนะครับ เพื่อต้องการให้ถนอมลูกยางนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับ แค่นี้ครับวิธีการดูแลรักษาเครื่องนะครับผมแล้วก็การใช้งานเครื่องประมาณนี้นะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับ น่านี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เอามาจบสิ้นนะครับผมว่า กับเครื่องรุ่นนี้ครับ จี พี เอส สี่ห้า สามห้าศูนย์นะครับผม เป็น สามห้าศูนย์ บี ศูนย์ บี เอ็กซ์ นะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับแปลงไฟพร้อมใช้งานนะครับราคาที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผม สีข้าวที่สวยๆรอบเดียวจบเลยนะครับอันนี้ตามมาตรฐานร้านถ้ามีโอกาสถ้าใครสนใจก็ทิ้งเบอร์เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง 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 นะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ พี แอล ไอ ที นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้กับเครื่องสีข้าวตะแกรงโยกนะครับรุ่น จี พี เอส สามห้าศูนย์ นะครับ บี เอ็กซ์ โอเควันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับบ๊ายบาย